โอ้ย
เฮ้ยรับเร็วไปเปล่า
โทรมาทำไมแค่นี้เอาเหงาเลยกูทีนี้รูปไม่ขึ้นเหงาเลย
เฮ้ยรับเร็ว
ที่รักก็ไม่รูปไม่ขึ้นนะ
ผมอยากให้ใจเราอยู่ใกล้กันนะครับ
เฮ้ยไฟฉากจัดเตรียมดอกไม้จัดเตรียมดอกไม้
จริงๆมันก็ใกล้แล้วครับ เพราะใจผมก็อยู่กับคุณ
ไอ้เหี้ยกูตาย
แต่งค่ะ
มา
โอเคครับ
เบรกเบรกเบรกขัดฉากขัดฉาก
โอ้
ไอ้เหี้ยกล้องหนังกล้องหนัง
เหลือเชื่อว่ะ
초등학교 영어 수업 시간에 배 웠었 던 현재 진행형 같아.
<laughs> ลูกกู
하루에 10번 내 맘이 움직여. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉잉 잉잉잉. 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing. 내 맘은 아직 ing. 좋아한다고 보고 싶다고 그 말을 왜 못하니? 후회할까봐 아파할까봐
ลูกกูไปไหนแล้ววะ
망설이는 건 너의 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉잉잉잉 잉잉잉. 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing. 내 맘은 아직 ing.
ทำไมเปิดไม่ได้วะ เปิดสิ เปิดดิ เปิดสิทำไมมันเปิดไม่ได้อะ นี่เร็ว
คนดีวันนี้ฉันมีอะไรจะบอก ถึงตอนนี้จะไม่ได้กอดอยากขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันจากวันที่เราได้เริ่มสัมพันธ์ เป็นเวลานานและฉันยังคงจำได้รักจะเหมือนเดิมและไม่มีวันจะเปลี่ยนไปรักเพียงแค่เธอและไม่มีวันเปลี่ยนใจเป็นอื่นต่อให้มีผู้หญิงมาจีบเป็นพันเป็นหมื่นว่าอาจจะไม่ค่อยหวานอาจจะไม่ค่อยซึ้งแต่เพลงนี้หมายถึงเธอคนเดียวนะโอ้อยากมีเธอนานๆฉันก็เลยต้องหึงไม่รู้ว่าเธอรำคาญหรือเปล่าอันนี้ทะเลาะกันแต่ความสัมพันธ์ไม่จืดจางยอมเชื่อได้เสมอให้คอยรักมันยืดยาววันใดเธอทุกข์ใจมองฟ้าแล้วมันไม่มีดาวให้พึ่งระลึกเอาไว้เสมอข้างๆตัวเองยังมีเขานะ
โอ้ย
เฮ้ยรับเร็วไปเปล่า
โทรมาทำไมแค่นี้
เฮ้ยรับเร็ว
ไอ้เหี้ย
อยู่ไหนอยู่ไหนซ้ำอยู่ไหน
โอ้ยแค่นี้ก่อน
อย่าเพิ่ง
อะไร ฮัลโหล ทำไม
ทำไมรูปไม่ขึ้นวะคนดู
คุย คุยกับแฟนอยู่ทำไม
อ้าวทำไมรูปไม่ขึ้นนะ เอาเหงาเลยกูทีนี้รูปไม่ขึ้นเหงาเลย ที่รักก็ไม่รูปไม่ขึ้นนะ
ถ้าใครเข้ามาหาเขาไม่รู้ค่ะ
เฮ้ยคนดูทำไมรูปมันไม่ขึ้นวะ ไอสัตว์
ที่รัก
เราก็ <laughs> ผิดบทอันนี้ผิดบทรูปไม่ขึ้น
ที่รัก
ฮะ
เพื่อนเขาโทรยับเลยอะ
ไปซะไปไปก่อนก่อน
ดีจ้า ดีจ้าเอากำลังให้ดอกไม้เลยมึงเขากำลังให้ดอกไม้กัน
ถามเพื่อนก่อนไหมมีอะไรที่รัก
มีอะไรมีอะไร มีอะไร
เขากำลังให้ดอกไม้กัน
มาฉายแสงสปอตไลท์เฉย
อ่ะ cut นะ cut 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 เดี๋ยวนางเอกเอาใหม่ เดี๋ยวพระเอกพระเอกครับพระเอก เออ <coughs> ถือกล้องดีๆดิเพื่อน เดี๋ยวใหม่เลยเดี๋ยวใหม่เลยฉากเมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฉากเมื่อกี้ไม่ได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 ้
ได้เลยเพื่อนได้เลยเพื่อน เฮ้ยมึงไอ้ช่าดอกไม้หายมึงไปเก็บดอกไม้มาใหม่ดิ
เอามาให้เหรอเดี๋ยวกูเก็บให้เดี๋ยวกูเก็บให้
เออดอกไม้มันหาย
ตอนเนี้ยมันมีคนมาวุ่นวายอะค่ะ
เฮ้ยเอาดีเอาดี
เฮ้ยไฟซาวไฟซาวเปิดเพลงดิไฟซาวเปิดเพลงดิ
ไอ้เหี้ยเพ
เรารักเธอนะ
เปิดเพลงดิเปิดเพลงดิเปิดเพลงดิ
ลงรักเหรอได้ได้ได้
เดี๋ยวเอาใหม่นะเดี๋ยว
ดีเลยไหม
เพลงรักต้องมาเพลงรักต้องมาอันนี้เออ
ฉากนี้เอาใหม่นะเดี๋ยวพระเอกหันหลังไปฮะนางเอกหันหลังไปเดิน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 กลับมาเจอกันเดินกลับมาเจอกันโอเคเดินกลับเดี๋ยวหันหน้ามาเจอกัน
แป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บนึง แสงพร้อมสีพร้อมกล้องพร้อมฉากพร้อม
เลย เดี๋ยวกูบอกบท เดี๋ยวกูบอกบทให้เดี๋ยวกูบอกบทให้ <coughs> พร้อมพร้อมพร้อม
โอเค สวยสวย นี่ ยอด
พร้อมพร้อมพร้อมไฟซาวพร้อม
พร้อม
โอเคกล้องพร้อม
พร้อม
Action ซัมเมอร์ครับ
ซัมเมอร์ครับ
ว่าไงคะ
ไม่ค่ะคุณ
เอ้ยเพลงดังเพลงดังไปเพลงดังไป
ว่าไงคะคุณ
เบาเพลงหน่อย
อะไรวะเนี่ย
เอาใหม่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 ไปไปไม่ได้ไม่ได้หันมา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  โอ้
เดี๋ยวจะท่ากู
<coughs> Action ซัมเมอร์ครับ
ซัมเมอร์ครับ
ว่าไงคะคุณ
<laughs> ผิดอันผิดอัน
กลัวผิดบท กลัวผิดบท
ว่าไงคะคุณ
คุณทำอะไรอะคะ
คุณทำอะไรครับ
บังเอิญจังเลยนะครับที่มาเจอที่นี่
ใช่บังเอิญจังเลยนะครับที่มาเจอที่นี่
ซัมเมอร์ว่าจะมาเดินเล่นนะคะแล้วคุณมาเดินเล่นเหรอคะ
Hey, wake up.
เมื่อว่าจะมาเดินเล่นนะคะแล้วคุณมาเดินเล่นเหรอคะ
มึงว่านางเอกเล่นแข็งปะ
แต่นางเอกเล่นแข่งว่ะโอ้โอ้
จริง
เออ
cut cut cut
ที่พระเอกเล่นโอเคนางเอกแม่งแบบไอ้เหี้ย
cut เออ นางเอกแม่ง
มึงกูถาม
โคตรขัด feel อ่ะ
กูขอถามก่อนมึงเรียนแบบเสียงกูทำไมกูพูดไม่ได้
เฮ้ยผมขอเมอร์แป๊บนึงครับ1 นาที1 นาทีแป๊บนึงครับ
เออนี่นี่นี่กูได้ให้ดูนี่นี่นี่มานี่มานี่มิ้นมิ้นมิ้น
อ่
ซ้อมซ้อมซ้อม
มิ้น
าซ้อมเป็นก๊อตซ้อมเป็นก๊อตเอามา
ซ้อมซ้อม
เดี๋ยวกูซ้อมเป็นซามเองมึงซ้อมเป็นสกอตให้กูหน่อยดิมิ้น
กูเฉยโอเค
เออมึงกัน
อ่าได้
อ่ะมึงบอก action ปุ๊บหันหน้ามาเจอกันนะ
เฮ้ยไอ้ซอมออกกล้องไอ้ซอมออกมา บังกล้องกู
3 2 1 action
เอ้าคุณ
เอ้าว่าไงคะ
บังเอิญจังเลยนะครับ
อืมว่าจะมาเดินเล่นที่เนี่ยแต่มาเจอคุณจนได้อะ
หรือจริงๆมันไม่ใช่ความบังเอิญมันคือพรหมลิขิตหรือเปล่าครับ
เออพรหมลิขิตหรือเปล่าคะ
ผมสิต้องถามคุณ
เข้ามาใกล้แบบนี้หมายความว่าไงคะคุณ
ผมอยากให้ใจเราอยู่ใกล้กันนะครับ
เราแค่นี้ยังใกล้ไม่พออีกเหรอ
เฮ้ยไฟฉากจัดเตรียมดอกไม้จัดเตรียมดอกไม้
จริงๆมันก็ใกล้แล้วครับเพราะใจผมก็อยู่กับคุณ
ไอ้เหี้ยกูตาย
แต่งค่ะ
มา
โอเคครับ
เบรกขัดฉากขัดฉาก
โอ้
ไอ้เหี้ยกล้องหนักกล้องหนักช่วยกูด้วย
เหลือเชื่อว่ะโอ้ย อุ้ยอุ้ยติดปะวะ
<laughs> ไอ้เหี้ยหนิม
อยู่กับของผม
เชี่ยเชี่ยเชี่ยหิวข้าว พูดกับหิวข้าวพูดกับหิวข้าว
ไม่ได้หิมตายอ่ะ
เลขอะไรผู้กำกับเลขอะไร
เอาตายเลย
3 3 2 9กับ3 2 9
โอ้ยกองถ่ายเหี้ยอะไรวะเนี่ย
นี่ขนาดเขาไม่รับสายนะที่รักกูไหม
ไม่ ทำงานหนักกันไปหน่อย เหี้ยกล้องมันหนักแม่ง ใส่สุดเลย
กองถ่ายเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ที่รัก ลูกสวีทกับหนุ่มหรือเปล่าคะ นู่นน่ะเธอนู่นน่ะ
เหนื่อยแล้วมึง
มันฝากรูปยังไงวะ
เจอพวกมึง2 ชั่วโมงเนี้ยเหนื่อยกว่าเล่นมาทั้งวันอีกอะ เหี้ยคนเหนื่อยเลย ไม่ มันต้องเป็นคนแบบไหนอะพก AED ติดตัวเหรอ
ที่รัก เขาถามเธออะเนี่ย
ว่าไงคะ
พวกเนี้ย
ถ้าเดินไปถามสิ เนี่ยลูกอยู่นั่นแหละ
เมื่อกี้พูดอะไรนะเมื่อกี้พูดอะไร
มันต้องเป็นคนแบบไหนที่พก AED ติดตัว
อ๋อ
ที่รักคะเขาถาม
ไม่ได้ฟรีนะครับ10,000
ฮะ
อันนี้พูดจริง มีแก๊งอ่ะ
ไอ้ทำ
ไม่ต้องเรียกกูเพราะว่ากูไม่มีเงินกูเก็บเงินใช้หนี้อยู่ไม่ไม่มี
ไอ้ทำ อืมอืม
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้จริง
อืม
ไม่ได้ไม่ได้
ฝากเว็บไหน
อืม
เนี่ยเว็บเนี้ย
อะไร
สู้ๆนะเพื่อนกูไปละ
อืม อย่างน้อยกูก็เป็นตัวการทำให้พวกมึงสองคนเจอกันนะ
มันต้องฝากเว็บไหนอะ ไปไหนกัน
อะไร
<laughs> ไปไหนกันนะ
ฉันนั้น
หนังยังเล่นไม่จบเลย
เพื่อนที่รักดูมันรับเลิกคุณคนนี่
ไอ้เหี้ยเพื่อนรักว่ะเพื่อนรักว่ะ
อะไรวะเนี่ย
มึงแล้วกูออกจากกล้องไม่ได้กูต้องทำไงน่ะ
สแลชแคม
เอ้า ชิบหายแล้ว
เปิดหน้ากูให้
ไม่ คือแบบว่า มันแบบ breaking news แบบมันขึ้นแบบ
<laughs>
breaking news มึง ชิบไก่แล้วชิบไก่แล้วเฮลเฮลอ่ะกูต้องการเฮล
ปิง ดูไอ้หนิมดิ อะไรวะเนี่ย
ไอ้
ที่รักเขาซื้อข้าวให้แป๊บนึงนะ
ไอ้แก๊ส
มาเพื่อน
มันแบบว่าขึ้น breaking news ตลอดเวลากูต้องทำไงวะ
เอาออกดิ
ไม่คือมันไม่ออกอ่ะ ชิบไก่ชิบไก่เฮีย
ต่อมอเพื่อนเท่านั้นที่สู้ได้
จริงๆเหรอ
เว็บ X X X N อะไรของมึงอะเว็บ
จริง
โอ้ชิบหายแล้ว
โป๊ป่ะน่ะ มันจะมีรูปฝากแล้วกด copy ก็ใช้ได้แล้ว
โอ้ชินจ้า
โอโตเค
ขึ้น
โอ้ยคิเด โอ้ยคิเดโอโตบกกีโอสินสาไม่เอาไม่อยากออกอ่ะ
อืม อยากกินจาจามยอนเลยอะ
โอชินจ๋า
ทำไมต้องพูดถึงตอกบกกีด้วยอะ
มองแค่เอากล้องออกโอเคออกแล้ว ให้กูไหวๆตรงแค่นี้
อะไรวะ เออ
โอโตเค
โง่ อ๋อโทษ
ไอ้โง่
ปัดซบ
โอสินสา โอ้ยคือเน่ เอาพัชราผา เข้าเรื่องจื้อหวังอ่ะเอาหนาคริสหวัง กีน้ำส้มแล้วจะกินน้ำแดงมีแบ็คเซียจะกินโคลามีแฟงต้าจะกิน ผิดบทว่าผิดบท จะกินอะไรกันนักกันหนาวะไอ้เหี้ย นี่โนโนโนโหเด้งเป้าตรงหน้ากูเลย <laughs> มันเนาะเออเน้นๆเลย กูคิดถึงน้องไอติมกูแล้วอ่ะ
เอ้า
คำสมิด
เยโ
ก็ไปหาน้องดิ
า
ดได้แล้วเว้ย
ไปไปไปกลับกันละกันกลับกันละกันเราได้รบกวนเขาแล้วไปไปไป
ไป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 หาน้องแล้ว
ไป
ฝันดีฝันหวานให้มากุดจิ้มกุดในครับ
ฟันดีหมูตุน หมูตุน
จ๋า
ฟันดี
บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย เฮ้ยเฮ้ยกูไม่เกี่ยว
เฮ้ย
จะปีนค่ะครับจะปีน
สปริงข่าวพับ
ที่รัก กระเป๋าเป็นอะไรคะ
กระเป๋าเบอร์181ค่ะ
คนดีวันนี้ฉันมีอะไรจะบอก ถึงตอนนี้จะไม่ได้กอด
คนรีทวิตกูเยอะจังวะ
ที่ยังอยู่ด้วยกันจากวันที่เราได้เริ่มสัมพันธ์เป็นเวลานานแต่ฉันยังคงจำได้รักเธอเหมือนเดิมและไม่มีวันเปลี่ยนไป
อะไร
รักเพียงแค่เธอและไม่มีวันเปลี่ยนใจเป็นอื่นต่อให้มีผู้หญิงมาจีบเป็นพันเป็นหมื่นโอ้อาจจะไม่เคยหวานอาจจะไม่เคยซึ้งแต่เพลงนี้หมายถึงเธอคนเดียวนะโอ้อยากมีเธอนานๆฉันก็เลยต้องหึงไม่รู้ว่าเธอรำคาญหรืออาจมีทะเลาะกันแต่ความสัมพันธ์ไม่จืดจางยอมเธอได้เสมอขอให้รักมันยืดยาววันใดเธอทุกข์ใจมองฟ้าแล้วมันไม่มีดาวให้เพิ่งระลึกเอาไว้เสมอข้างๆตัวเองยังมีเขานะ
ที่รักนั่งหน่อยค่ะ นั่งได้เปล่าอ่ะ
เอ
เอากระโปรงเหรอ
นั่งเหรอใช่ค่ะมันเป็นกระโปรงอะค่ะที่รักแป๊บนึงนะเขาเอาท่าที่มันไม่โป๊ก่อน
Happy Anniversary ขอบคุณที่เธอยังอยู่กับฉันพูดไม่ค่อยเก่งบางที่แต่ว่าฉันรักเธอมากกว่านั้นแค่มีเธอกันฉันไม่ต้องการอะไรที่แค่ทำไม่ดีก็อยากให้เธออภัยเรื่องที่ผ่านมาอยากให้เธอลืมมันไปขอโทษที่ฉันทำตัวไม่ดีจากนี้มาเริ่มกันใหม่ Happy Anniversary ขอบคุณที่เธอยังไม่ไปไหนพูดไม่ค่อยเก่งบางที่แต่ฉันก็รักเธอมากกว่าใครใจรักได้แค่เธอเพราะมันไม่มีทางอื่นเรากับมันเป็นฝันที่ฉันไม่ต้องการตื่นก่อนนอนคงพันธนาการมันหนาวกลางคืนและฉันไม่มีทางลืมวันนี้ Anniversary Day
ที่รัก
จ๋า
รักนะครับ
เรารักเธอนะ
จุ๊บมวบ